เอ่อก่อนอื่นนะครับ ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมแท้ยันเงานะครับ เหมือนเดิมนะครับ แท้ยันเงานะครับ อันนี้จะเป็นนามปากกาของผมนะครับ วันนี้ผมจะขอมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ วัตถุโบราณกับวงการพระเครื่องนะครับ คือเท่าที่ผมได้สัมผัสนะครับ ในวงการพระเครื่องนะครับ เห็นมีหลายๆคลิปนะครับ พยายาม มีหลายๆคลิป มีหลายๆคนนะครับ พยายามที่จะผลักดัน วงการพระเครื่อง ให้ก้าวไปสู่ ระดับนานาชาตินะครับ ขออนุญาตออกความคิดเห็นอย่างหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ เหตุผลหลักๆเลยนะครับ วงการพระเครื่องของประเทศไทย ไม่มีมาตรฐานพอครับ ถามว่า ทำไมครับ ทำไมผมถึงให้เหตุผลนี้ เพราะว่าวงการพระเครื่องนะครับ การที่คุณบอกว่าพระแท้นะครับ ผมเห็นจากเซียนหลายๆคนนะครับ อ่าอ้างประสบการณ์ส่วนมากนะครับ อ้างประสบการณ์ โอ้มีประสบการณ์อยู่ในวงการนี้มา ห้าสิบหกสิบ ปี ไอ้ประสบการณ์นะครับ มันใช้ไม่ได้หรอกครับ เกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำงานนะครับ เขาวัดกันที่ฝีมือนะครับ อันนี้คือหลักสำคัญนะครับ สอง เขาอ้างว่า ได้มาจากที่นู่นที่นี่ ซึ่งเป็นเหมือนการเล่านิทานครับ วงการวัตถุโบราณจริงๆอะนะครับ เขาไม่สนใจหรอกครับ ไอ้ตรงนั้นน่ะ เขาไม่อยากรู้ที่มาอะไรของคุณหรอกครับ เขาดูกันจริงๆอะ เขาดูกันที่เนื้องาน เนื้องานของชิ้นงานนั้นๆนะครับ ว่า ชิ้นงานนั้น เวการเวลาผ่านไป ย่อมทำให้ ชิ้น เอ่อ เนื้องานของชิ้นงานนั้น เปลี่ยนไปตาม ระยะเวลา เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับ เออ ประมาณนี้ครับ ผมก็อธิบาย พยายามอธิบายนะครับ ซึ่ง ผมเห็นเซียนหลายๆคนนะครับ เอา พระเหรียญมา เอาพระ มา แล้วก็มาบอกว่า โอ้ พระองค์เนี้ยเออแท้แน่ แต่ว่าผมดูแล้วมันมันมันไม่ใช่ครับ เนี่ยแหละฝรั่งเขาถึงงงกันไงครับ ว่าทำไมคนไทยเนี่ย ทำไมเราถึงเล่น ไอ้ดินแบบเนี้ยทำไมเราถึงเล่นกันห้าสิบหกสิบล้านเขาไม่ยอมรับหรอกครับ เขาไม่ยอมรับยังไงเขาก็ไม่ยอมรับครับ เพราะว่าเขาดูวงการ วัตถุโบราณนะครับเขาดูการเปลี่ยนแปลงของสภาพ พื้นผิวของชิ้นงานนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พระสมเด็จนะครับ โอ้โหมาถึงเนียนกิ๊บบอกมีคราบนิดหน่อยบอกโอ้โหเป็น เอ่อ เป็นของสมเด็จโตท่านปลุกเสกในสมัยนู้นสมัยนี้ผมดูหลายๆองค์นะครับ ไม่โอเคครับ เออ มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ว่า จะผลักดันวงการพระเครื่องอ่ะให้เข้าไปสู่ระดับตลาดนานาชาติ ฝรั่งเขาไม่ยอมรับครับ ไอการที่คุณมาปล่อยกันเองบอกห้าสิบหกสิบล้านเนี่ยนะครับอันเนี้ย ผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าคุณคุณซื้อกันเข้าไปได้ยังไงนะครับ ซึ่งสภาพ ผิวของวัตถุนั้นนะครับ เออมันใหม่กิ๊บเลยครับ ในทางหลักของฟิสิกส์นะครับมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่ว่าพระองค์นั้นน่ะที่ว่าพระเครื่ององค์นั้นน่ะ จะ ผ่านอายุเวลามาเป็นร้อยปีนะครับ แล้วผมก็เห็นมี เซียนพระหลายๆท่านนะครับพยายามที่จะมาอธิบายในเรื่องของหลักฟิสิกส์ เกี่ยวกับพื้นผิวตรงนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆน่ะ เอ่อเข้าใจตรงนี้มากกว่านะครับ เออซึ่งเขาพยายามออกออกมาอธิบายดีมากครับ เอ่อบุคคลพวกนี้ พยายามที่จะผลักดัน ตัวจริงครับพยายามที่กระจายความรู้ไปให้กับทุกๆคนนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ บางทีผมมาอัดวิดีโอ นะครับทำการบันทึกเทปอะไรเงี้ยครับ ซึ่งบางทีผมก็ตื่นเต้นนะนะครับอืม พูดผิดพูดถูกบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันเนี้ยวันเนี้ยผมมาตั้งใจอยากที่จะมาพูดเรื่องนี้จริงๆครับ อ่าถ้าหากว่าคลิปเนี่ยถูกใจท่านนะครับ รบกวนให้พวกท่านน่ะแชร์กันให้เยอะๆนะครับ จะได้ไปถึงหู ของเซียนพระหลายๆคนนะครับ อยากให้เซียนพระหลายๆคนนะครับ สำนึกไว้อย่างหนึ่งนะครับ สำคัญมาก ซึ่งมันคือจรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับ การที่คุณเอาพระใหม่มา แล้วมาบอกว่าเป็นพระเก่า พศนู้นพศนี้อ้างประสบการณ์ ชี้ตำหนิ แล้วก็มาบอกว่าเป็นพระเก่าเก็บมาเล่านิทานว่าได้มาจากนู้นจากนี้ มันไร้สาระครับ เออ ถ้าตามหลักฟิสิกส์อะครับ คุณเหตุผลคุณนะไม่พอครับ ทำไมผมถึง พยายามพูดเรื่องหลักฟิสิกส์ เพราะว่าฟิสิกส์คือธรรมชาติครับ ฟิสิกส์แปลว่าธรรมชาติ ธรรมะก็แปลว่าธรรมชาติ วัตถุต่างๆนะครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เหมือนกันครับ กับทางหลักฟิสิกส์ เมื่อเราสร้างก็คือการเกิดขึ้น เมื่อการเวลาผ่านไปมันก็ย่อมตั้งอยู่ใช่ไหมครับ มันก็ต้องย่อมมีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อผิวของชิ้นงานนั้นๆ และสุดท้ายมันก็ต้อง เอ่อ แตกหักหรือ หรือ เอ่อ เอ่อ หรือว่าชิ้นงานนั้นจะต้องบุบสลายไปตามธรรมชาตินะครับ อันนี้คือหลักการเปลี่ยนแปลงครับผม เออ อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะครับ การที่คุณจะมาบอกว่าพยายามผลักดันให้ตลาดพระเครื่องไปถึงตลาดนานาชาตินะครับ คุณพวกคุณน่ะ เปลี่ยนตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เออ อย่าเล่นกันแต่เฉพาะพวกคุณ พวกคุณต้องทำให้พวกผมอะที่เป็นนักฟิสิกส์เป็นนักโลหะวิทยาเนี่ยยอมรับให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่พวกคุณอะจะทำให้ชาวต่างชาติหรือนานาชาติเขายอมรับ ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นแล้วครับ ว่ามีชาวต่างชาติเข้ามานิยมซื้อพระเครื่องอะไรเงี้ยครับ แต่สำหรับผมผมมองเท่าที่ผมมองนะครับ ผมมองว่าส่วนมากเป็นตลาดเทาครับ ที่เข้ามาซื้อพระกับพวกเซียนพระ เพราะว่าเขาต้องการฟอกเงิน อันนี้ผมผมไม่อยากพูดเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันลึกนะครับ ผมคิดว่าเหตุสำคัญอะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าความจริงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่พวกคุณ ผมไม่อยากรู้นะครับ ผมแค่อยากจะมาพูดเรื่องนี้นะครับ อยากให้ เอ่อวงการพระเครื่องอ่ะ มันไปได้ในระดับนานาชาติเหมือนกันครับ ผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงผมฝากด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ายิ่งแชร์กันได้เยอะๆนะครับ ยิ่งดีครับ จะได้ไปถึงหูเซียนพระที่เขาชอบหลอกขายเอ่อพระเครื่องให้กับหลายๆคนนะครับเออจะได้ทำลายตรงนี้ให้มันหมดไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ผมแท้ยันเงาครับ